ตอนที่ สิบสี่ ชื่อตอนว่าทีมชั่วคราว ความตายที่น่าสลดของเอสเปอร์ผู้เป็นเจ้าบ่าวในวันแต่งงานของเขาทำให้เกิดขึ้นความโกรธแค้นจากเหล่าเอสเปอร์คนอื่นๆทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุแม้ว่าเอสเปอร์ทั้งหมดจะมีเพียง เจ็ดถึงแปด คนแต่พวกเขาทั้งหมดต่างก็พากันกระโจนเข้าใส่ไรเดอร์อย่างพร้อมเพรียงกันเป็นการประสานงานบุกจู่โจมที่สมบูรณ์แบบพวกเขาโจมตีอย่างบ้าคลั่งและไม่สนใจต่อความเป็นตายรอจนกำลังเสริมมาถึงเอสเปอร์คนหนึ่งในนั้นที่อยู่ใกล้ๆได้พูดขึ้นมากลุ่มไรเดอร์ก็เป็นเอสเปอร์ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สึกถึงความกลัวต่อผู้พิทักษ์โลกที่กำลังโกรธแค้นภายใต้การบัญชาการของชายผิวดำหัวล้านพวกเขายังคงจับกุมพลเรือนโดยเฉพาะเด็กและหญิงสาวอย่างใจเย็นการต่อสู้เกิดขึ้นในย่านธุรกิจที่หนาแน่นที่สุดภายในเซี่ยงไฮ้และเซี่ยงไฮ้ก็เป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่สุดของรัฐบาลกลางของโลกตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อัดแน่นมากที่สุดในย่านธุรกิจแห่งนี้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลาและถูกรวบรวมไปโดยไรเดอร์ทั้งสองฝั่งของถนนไรเดอร์ที่โหดเหี้ยมฆ่าชายหนุ่มอีกสองคนในพริบตามันหัวเราะเสียงดังและโยนหญิงสาวสองคนบนบ่าพวกมันลงไปในโกดังภายในเรือรบฉากที่คล้ายกันนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วท้องถนนก่อให้เกิดเป็นความเจ็บปวดสำหรับเอสเปอร์ที่กำลังพยายามช่วยเหลือพวกเขาแต่น่าเสียดายที่ไรเดอร์เหล่านี้แข็งแกร่งมากเกินไปด้วยกลุ่มสายพันธุ์ที่ใช้ไฟน้ำ น้ำแข็ง และกายภาพ เอสเปอร์เหล่านี้ประสานงานร่วมกันด้วยการที่มีประสบการณ์ต่อสู้ร่วมกันมาหลายปีก่อให้เกิดเป็นทีมไรเดอร์ที่แข็งแกร่งในทางกลับกันเอสเปอร์จากโลกสิ่งที่ขาดแคลนไม่ใช่เพียงแค่จำนวนของเอสเปอร์และพลังเท่านั้นพวกเขายังขาดประสบการณ์ในการสู้รบและรูปแบบการประสานเสริมส่งกำลังของเหล่าเอสเปอร์โลกพยายามที่จะโจมตีไปยังเรือรบสองครั้งแต่ก็ถูกโต้กลับโดยไรเดอร์มีเอสเปอร์สามคนโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักซึ่งรวมไปถึงหลวงจีนใจหาญที่ไหล่ของเขาถูกยิงด้วยลูกบอลไฟแผลของเขามีกลิ่นไหม้และเสื้อเต็มไปด้วยเลือดไม่ต้องสนใจข้ารีบไปยื้อการต่อสู้เอาไว้จนกว่ากองกำลังจากศูนย์บริหารเอสเปอร์จะมาถึงหลวงจีนพลันตะโกนกล่าวไปทางเฉินจงและฮั่นหลางปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฉันฮั่นหลางกลายเป็นเลือดเดือดดาลอย่างสมบูรณ์แบบจากสถานการณ์โดยรอบและตะโกนขึ้นอย่างไม่คิดได้มากความนายแม้ว่าฮั่นหลางจะมีพลังที่หาได้ยากยิ่งแต่เขาไม่เคยเป็นนักสู้หรือว่าทหารที่เชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ทั้งหลวงจีนและเฉินจงรู้เรื่องนี้ฮั่นหลางกล่าวด้วยเสียงต่ำไรเดอร์ที่โจมตีระยะไกลทางปีกซ้ายคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดเราต้องไปหาพวกมันก่อนเฉินจงใช้ความเร็วของนายและก็ใช้ฉันเป็นโล่กำบังเพื่อจะเข้าไปใกล้พวกมันจากนั้นก็โยนหลวงจีนไปจัดการกับพวกไรเดอร์สายพันธุ์ไฟที่อยู่ใกล้ๆต่อจากนั้นเราก็จะไปฆ่าคนที่ขว้างหอกน้ำแข็งแต่นายเฉินจงลังเลและไม่เชื่อมั่นในแผนการนี้อย่าเสียเวลาฉันสามารถทำให้พลังทุกอย่างสูญสิ้นความสามารถของฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันไปกันเถอะเฉินจงและหลวงจีนเห็นฮั่นหลางมีความมั่นใจมากพวกเขาสองคนเหลือบมองกันและเอ่ยขึ้นพร้อมกัน ตกลงไปกันเถอะ ในเวลาเดียวกันเหล่าไรเดอร์เหมือนจะบรรลุเป้าหมายของพวกตนแล้ว ชายผิวดำหัวล้านพันผิวปากขึ้น เรียกให้ไรเดอร์ทั้งหมดถอยกลับมายังเรือรบไรเดอร์กลุ่มนี้เป็นอาชญากรที่ช่ำชองทำภารกิจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พวกมันกระทำการในพื้นที่หนึ่งแล้วไปยังจุดหมายที่แท้จริงได้อย่างรวดเร็ว บุกปล้นสะดมก่อนที่จะหลบหนีตราบใดที่พวกมันถอยก่อนที่กองกำลังของศูนย์บริหารเอปเปอร์จะมาถึง โดยจากลักษณะปัจจุบันของกองกำลังบนโลก มันเป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังเสริมจะมาทันและบุกจับเรือรบของพวกตนได้ อย่าได้ลังเลอะไรอีก รีบไปกัน ฮันหลางหงุดหงิดและตะโกนเข้าใส่หลวงจีนและเฉินจง เฉินจงรวบรวมความกล้าคว้าตัวของฮั่นหลางเอามาไว้ด้านหน้าของตน และคว้าหลวงจีนมาไว้บนไหล่ ทันใดนั้น เฉินจงก็รวบรวมพลังพิเศษไว้ที่ขาของเขา และกระโดดทะยานออกไปโดยไม่มีกำบัง จู่โจม คอยเสริมพวกเขา คอยเสริมพวกเขา แม้เอสเปอร์คนอื่นจะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แต่ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดถือว่าเป็นทีมเดียวกันที่สามารถตายแทนกันได้ เอสเปอร์สายพันธุ์กายภาพคนหนึ่งพลันคว้าหินขึ้นมา และเขาก็ขว้างออกไปยังศัตรู เอสเปอร์สายพันธุ์น้ำปลดปล่อยมังกรวาลีเพื่อคอยสนับสนุนพวกฮั่นหลางและกลุ่มของเขา ปังปัง ศัตรูในแนวโจมตีหลังจากเห็นฮั่นหลางและคนอื่นๆกำลังพุ่งตรงเข้ามา พวกมันก็รีบเปลี่ยนเป้าหมาย และพยายามเป่ากลุ่มของฮั่นหลางให้ร่วงลงมาจากฟ้าด้วยลูกไฟและหอกน้ำแข็ง เฉินจงลังเลอยู่เล็กน้อยที่จะใช้ร่างกายของฮั่นหลางเป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตีระยะไกล ลูกไฟกระทบร่างของฮั่นหลางทีละลูกทีละลูก และสูญสิ้นสภาพหายไปขณะที่กระทบร่างของเขา หอกน้ำแข็งพุ่งตรงมาที่หน้าอกของฮั่นหลาง แต่ก็แตกสลายในทันที แม้ว่าฮั่นหลางจะสามารถต้านทานพลังพิเศษได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดต่อแรงกระแทก เขาข่มกั้นความเจ็บปวด เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนของเขาได้ตอบโต้กลับ เป็นไปไม่ได้ พลังของข้าหยุดทำงาน เอเปอร์สายพันธุ์ไฟที่อยู่ใกล้กับกระสุนมนุษย์ทั้งสามคน ไม่อยากเชื่อสายตาของตนเอง มีคนบนโลกที่ไม่เกรงกลัวต่อไฟงั้นเหรอ ในขณะที่ฝ่ายศัตรูลังเล เฉินจงก็มาถึงแล้ว ฮั่นหลางยกขาของตนขึ้น และเตะไปยังไรเดอร์คนนั้น จนกลิ้งออกไปราวกับลูกบอล หลวงจีนที่หลบอยู่ด้านหลังของเฉินจง ก็พลันกระโจนออกมา และคว้าไปยังไรเดอร์ แล้วทุ่มลงพื้น เขาไม่มีอาวุธ ดังนั้นจึงได้หยิบหินขึ้นมา และทุบลงไปด้วยพลังทั้งหมดของตน ข้าต้องการชีวิตเจ้า หลวงจีนตะโกนออกมาราวกับคนคลั่ง เขาเริ่มทุบศีรษะของไรเดอร์อย่างรุนแรง ช่วงเวลาถัดมาเฉินจงและฮั่นหลางผู้อาจหาญได้มาถึงตัวของไรเดอร์สายพันธุ์น้ำแข็งอย่างรวดเร็ว มันผู้นั้นตกใจจนกรามแทบจะตกไปถึงพื้น หลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับไรเดอร์สายพันธุ์ไฟ ไขมันที่สูงใหญ่ราวกับเทือกเขาของเฉินจงกระเพื่อมไหว เขาพลันเดินไปยังไรเดอร์คนนั้นฮันหลางพลันหยิบแกนโลหะขึ้นมาจากเศษซากคอนกรีต เขารวบรวมแรงทั้งหมดของตน แทงแกนโลหะไปที่ดวงตาของไรเดอร์สายพันธุ์น้ำแข็งคนนั้น มันสำเร็จ กลยุทธ์ของฮันหลางสำเร็จ พวกเขาเริ่มทำการกวาดล้างไรเดอร์ทั้งหมด เมื่อเอสเปอร์จากโลกมาถึง เหล่าไรเดอร์ที่เหลืออยู่ก็ตกเป็นที่ระบายโทสะ ภายในสามวินาที พวกเขาได้กวาดล้างไรเดอร์จากฝั่งทางซ้าย และไล่ตามกลุ่มไรเดอร์ที่กำลังหลบหนีไปอย่างดุเดือดและรุนแรง โจมตีไรเดอร์ พลเรือนถูกโจมตี รีบไปยังที่เกิดเหตุเร็ว เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย โดยมีประชากรกว่า สิบ ล้านคน และเอสเปอร์อย่างน้อย สามถึงสี่พัน คน หลังจากได้รับข่าว เอสเปอร์จากทุกสารทิศก็เริ่มมุ่งหน้าไปยังจุดที่เกิดเหตุ และจำนวนเอสเปอร์จากโลกที่มาถึงจุดเกิดเหตุในตอนนี้มีถึง เจ็ดสิบ คนในช่วงเวลาพริบตา และยังเห็นได้อีกมากมาย จากเส้นทางที่พวกเขาทั้งหลาย ต่างก็มุ่งหน้ามายังที่เกิดเหตุราวกับคนบ้า ในกลุ่มเอสเปอร์ที่ได้มาถึงแล้ว กลุ่มคนที่ประหลาดที่สุด คือกลุ่มของฮั่นหลาง บริเวณที่ทำการต่อสู้เป็นสนามฝึกฝนที่ดีที่สุด และทั้งสามคนนี้ปราดเปรื่องมาก พลังพิเศษของพวกเขาทั้งสามคนร่วมประสานและสื่อสารเข้าใจกันอย่างดีเยี่ยม หลังจากร่วมมือกันในระยะเวลาสั้นๆ ฮั่นหลางผู้มีพลังสูญสิ้น หน้าที่ของเขาเป็นเกราะที่แข็งแกร่งราวกับรถถัง สามารถสลายการโจมตีจากระยะไกล สายพันธุ์ความเร็วของเฉินจง เป็นดั่งเครื่องยนต์ของรถถัง สามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อรถถังไปถึงศัตรู พวกเขาจะปลดปล่อยสุนัขร้ายบ้าคลั่งออกมา สายพันธุ์กายภาพของหลวงจีน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ จิตวิญญาณอันโหดร้ายและป่าเถื่อน ดุจดั่งคมเขี้ยวของสุนัขร้าย เขาจะขย้ำทุกคนที่เขาสามารถเข้าถึง การกัดหนึ่งครั้งก็เพียงพอจะส่งคนที่เข้ามาใกล้ให้ตกตายลงไป เจ้าพวกนี้มันบ้าไปแล้ว ถอย ผู้บัญชาการของเหล่าไรเดอร์ไม่อาจเชื่อได้ว่าบนโลกที่อ่อนแอเช่นนี้ แท้จริงแล้วผู้คนกลับวิปลาส ซ้ำยังดื้อรั้น เขาตะโกนออกมา ต้องการจะหลบหนีออกไปพร้อมกับบรรดาสมุนของตน เหล่าไรเดอร์ไม่มีเวลามากพอจะนำศพของพวกพ้องตนกลับไปด้วย และเริ่มวิ่งกลับไปยังเรือรบด้วยความเร็วเต็มพิกัด สกัดพวกมันไว้ กำลังเสริมเกือบจะมาถึงแล้ว เอสเปอร์จากโลกเริ่มวิ่งเข้าใส่ราวกับคลื่นยักษ์ที่ถาโถม และในตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดก็เป็นที่พึงพอใจของพวกเขา แน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการปล่อยให้คนร้ายเหล่านี้หนีออกไปจากโลกนี้ แต่ไรเดอร์ยังคงใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ขณะที่พวกมันกำลังถอยออกไป เอสเปอร์ของโลกถูกผลักดันกลับ พวกเขาไม่สามารถป้องกันไม่ให้ไรเดอร์พวกนั้นขึ้นสู่เรือรบได้ คลื่น เครื่องยนต์เรือบินแห่งกาแล็กซี่ผ่านพ้นเปลวเพลิงสีฟ้าขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว เอสเปอร์บนโลกเริ่มที่จะกระวนกระวายใจด้วยความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาทำได้เพียงแค่มองไรเดอร์วายร้ายเหล่านั้นหลบหนีออกไปยังอวกาศอย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้ ทันใดนั้นที่ด้านบนตึกสูงที่อยู่บริเวณใกล้เคียง มีคนยกรูปปั้นวัวทองสำริดและกระโดดลงมา เขายกรูปปั้นวัวหนักเป็นตัน เขาจะต้องเป็นสายพันธุ์กายภาพ แต่สายพันธุ์กายภาพไม่ใช่สายพันธุ์บินทะยาน เขากระโดดลงมาจากที่สูงขนาดนั้น จะต้องเป็นการฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน แต่เอ็ดเปอร์ผู้กล้าหาญคนนี้ไม่สนใจต่อชีวิตและความเป็นตายต่อไป เขากระโดดลงมาพร้อมกับวัวที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา และก็ตะโกนออกไปอย่างสุดเสียงราวกับว่าเขาต้องการให้ทั้งโลกได้ยินเสียงของเขา ไม่ว่าโลกจะอ่อนแอเช่นไร มันก็ยังเป็นบ้านของข้า ข้าจะใช้ชีวิตของข้าเพื่อฆ่าเจ้า สายพันธุ์กายภาพพุ่งลงมาจากท้องฟ้า และโยนวัวน้ำหนักเป็นตันลงไป ปัง ปัง วัวเข้าปะทะกับเครื่องยนต์ของเรือบินโดยตรง พร้อมกับเปลวเพลิงที่ปะทุออกมาในทันที เรือบินเพิ่งจะทะยานตัวขึ้นไป ก็ถูกกระแทกโดยตรงลงสู่พื้น แต่เอสเปอร์สายพันธุ์กายภาพ เขาใช้พลังทั้งหมดจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิด ร่างกายเขาร่วงหล่นลงสู่ดาดฟ้าของเรือบิน ดังว่าวสายป่านขาด เสียงกระดูกกระโหลกกระทบดังก้องทั่วทั้งบริเวณที่ทำการต่อสู้ เขาได้สิ้นใจลงทันที